ใส่เครื่องสมุนไพรลงไป เกลือ ผงปรุงรส
อร่อยมากเลย
ต้มปลาสมุนไพร แซ่บปะ
อันนี้ใส่สมุนไพรไหมวันเนี้ย หรือว่าใส่แค่ขึ้นฉ่าย แซ่บบ่เฒ่า แซ่บบ่
ไม่รู้ ต้องดูก่อนว่าเอาอะไรมา วงเล็บว่าพอเอาไปให้แกไหม
เหลืองสวยงาม เห็นบ่ มันไหม้แล้ว
อันนี้เอาแค่นี้แหละเนาะ ไม่ต้องสับ
เออ แห้งแล้ว
ไม่ต้องสับเลย อันนี้สับไม่เป็นนะ พี่สับนะ
ชอบคือไอ้หมูหม่อง
มันเละนะเนี่ย
ฮะ
อุ้ย
แห้งเอาได้ มันเปื่อยแล้ว
พี่บ่ต้องเฮ็ดแบบ
เอาใหญ่ๆ เลยนะ
เอา
เดี๋ยวสิ
มันเป็นขา มันไก่อบฟางเนาะ
แล้วก็กินเถียงนาแบบนี้
เอาต้มปลาค่อนี่ก่อน กินด้วยกัน
แซ่บมาก
ใส่ เอ้ย ไม่ใช่อะแดปเตอร์กับประกันอะ
พี่พึ่งเหรอ
มันอยู่ใส่มือน่ะ
ไม่ มีดเจ๊ควรไปอยู่โรงพยาบาลนะ เพราะมีดโรงพยาบาลน่ะไม่คมเลย
หาเงินให้
ตำอะไรนะ
เหมือนทะเลาะกันเรื่องตังค์ 400 หรือเปล่า หรืออะไรยังไง
ไม่ คือแม่ผัวมันเล่าให้ฟังว่ากลับบ้านอะ ถ้าไม่ไปพรุ่งนี้ ถ้าไม่ไปพร้อมกันกับเขาก็คือไม่ได้อยู่ด้วยกัน
กรอบปะ กินหอน
กรอบ
จริงๆ แล้วจะได้กิน จะได้ใช้เดือนหนึ่งอ่ะ
ก็จะได้กินแต่ต้ม
เพิ่งเปลี่ยนแล้วแม่นบ่ เพิ่งเปลี่ยน ยังบ่ฮอดเดือน แต่ก่อน